ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ แปด ตรวจเยี่ยมและร่วมรับประทานอาหารกับทหารใหม่ หน่วยฝึกทหารใหม่ พันโทณรงค์พล ลี้ไพบูลย์ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ แปด ร่วมรับประทานอาหารเที่ยงกับทหารใหม่ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและดูแลความเป็นอยู่ ณ โรงเลี้ยงกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ แปด ค่ายสีหราชเดโชชัย ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยจะพูดคุยสอบถามถึงปัญหาต่างๆ และให้กำลังใจในการฝึก เพื่อสร้างความรู้สึกอบอุ่นและเป็นกันเอง เปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกัน และเป็นการกำกับดูแลด้านคุณภาพชีวิตของกำลังพลให้เป็นไปตามนโยบาย เพื่อเป็นการคลายความกังวลในการเข้ารับการฝึก ที่มีผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นให้ความสำคัญ และเป็นห่วงเอาใจใส่เป็นอย่างดี ทั้งนี้ได้เน้นย้ำห่วงใยต่อการฝึก โดยให้หน่วยฝึกดูแลทหารใหม่อย่างใกล้ชิด ปฏิบัติตามข้อเน้นย้ำคำแนะนำในการฝึกของกองทัพบกอย่างเคร่งครัด